มาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันที่ ยี่สิบเก้า มาให้ชมอีกแล้วนะครับ จัดต่อเลยนะครับวันนี้ วันนี้จัดเบาๆนะครับวันนี้ จัด ไปครับ ใครชอบเล่น หลายหน่อยก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ทุกหน่อยทุกลาวครับ ทั้งวันเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบจะเล่นหน่อยเดียวก็เล่นได้นะครับ จะเรียกเอาหน่อยไหนก็ได้นะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี ก็เล่นได้ เลือกเอา ถ้าจะ ถ้าชอบเล่นก็เล่นทั้งวันก็ได้นะครับ ให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เล่นเบาๆ หาค่ากับข้าวทุกวันทุกวัน มีมาให้ชมทุกวันนะครับ จัดไปครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันนี้ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ โชคดีทุกท่านครับ